บ่หน่อยเลยนี่ เนี่ย
ว่าโง่ไม่ได้ปั๊มไว้เลย นี่ละ
โรตีโอ้ย
บ่ได้โง่ไม่ได้เฮ็ดไว้เลย
เรื่องที่ช่วงนั้นกันคนยามมาบ่ได้มาก็ให้ปั๊มให้เส้นให้ปั๊ม
แม่งานใหญ่เลยนะ แม่งานใหญ่เลยหลวงพ่อมาหา เห็นครั้งแรกอ่ะน่าจะวันที่ประมาณ ยี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรราวๆเนี้ยค่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ ไม่ไม่ได้สังเกตไงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว แล้วก็นี้วันวันประมาณวันนั้นอ่ะ ไม่รู้รู้สึกยังไงก็เลยมองกล้องรู้สึกเห็นมัน อ่าลูกไฟแบบ แบบวิ่งวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองดู หลังจากนั้นก็เลยจ้อง ก็เลยจ้องตลอดแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาโพล้เพล้ อะไรแบบนี้ ช่วงกลางคืนบางกล้องก็ไม่ติด ตั้งระบบเดียวกัน แต่บางกล้องก็ ไม่มี ก็จะมีตรงกุฏิอ่ะ จะมีเฉพาะตรงกุฏิ ที่เขาเก็บ กระดูกคนที่ ตายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำบุญ ตรงนั้น แล้วก็เล่าให้คนแก่ฟัง เขาก็บอกว่า สงสัยเขาคงจะมายินดี เพราะว่าเขาคงจะมาแบบตื่นเต้นเหมือนคนเนี่ยแหละอะไรแบบเนี้ยเขาก็ออกมา เพราะไม่เคยมีงานแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ก็สังเกตก็สังเกตมาเรื่อยแต่หลังๆนี่ไม่ค่อยเห็นแล้ว
เห็นแค่วันนั้นวันเดียว
เออไม่หลายวัน
เห็นหลายวัน
เป็นเป็นสัปดาห์อยู่นะ นั่นแหละ
แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอา กระดูกคนนั้นไปไว้ตรงไหนยังไงนะ
ตอนนี้ไม่เห็นกระดูกไปไว้ตรงไหนต้องถามหลวงพ่อ
สัตุมาเต ภวัน นังกัจฉามิทุติยัมปิ โอ ตัสสะ ภะคะวะโต ตังมังคลมุตตมังคารโว
พระราชปริยัติวัชราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสอง พระเดชพระคุณพระ
ษามาอย่างต่อเนื่อง ปรากฏศาสนสถานครบถ้วนมา
วิชโย
ครับท่าน
โห หิชยาสุชยมังคลิอป
จะเป็นเมตตาเจิมป้ายนะครับการผูกพระสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดโคกเหล็กของเรานะครับ
ติสุลังคารตังสุมังคลัง
ครับ ประตูที่สามนะครับเป็นครอบครัวของแม่สมพรเอี่ยมแก้วนะครับพร้อมด้วย
ที่จะกลับบ้านดอกไม้ธูปเทียนคนละชุดแล้วก็ไปสร้างบารมีปิดทองพระประธานปิดทองลูกนิมิตลูกเอกกันทุกคนจากแม่จ๋า
ลูกนิมิต เริ่มตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบเก้า วัดโคกเหล็ก อาตมาภาพในฐานะ เป็นรองเจ้าอาวาสชื่อว่าพระมหากุศลอุทาโนได้รับมอบหมายอำนาจจากเจ้าอาวาสให้ดำเนินการจัดงานในการครั้งนี้ ดังนั้นอาตมาภาพก็ขอ